อุ้ยใช้มือเลยอ่ะใช้มือเกี่ยวมาเลย อุ้ยกำลังตื่นเลยน่ารักมาก หมดหรือยัง เฮ้ย
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาป้อนอาหารให้พี่โคอาล่านะคะ แบบ exclusive เลยนะคะ เราเข้าไปข้างในในกรงของน้องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่โคอาล่าค่ะ
นั่นไงน้องอยู่ข้างในนั่นไง ก้อนๆตรงโน้น
ข้างในกันนะคะ
อ๋อเข้าไปเลยเหรอคะ นี่ไงน้องอยู่ข้างในค่ะ โอ้ย
สลึมสลือมากเลย
<laughs>
ก็ได้ครับ
น่ารักมาก
ฮะทำไม
ไม่รู้
กำลังหลับอยู่หรือเปล่าคะ
แต่ว่าปลาไม่มีใบ
ตอนนี้กำลังหลับครับ
ตอนนี้กำลังหลับเหรอคะ
แต่ปลาเข้ามาได้ยังไงอะปลาไม่มีใบมา
ไป
เดี๋ยวก็เนียนเข้าไปแล้ว
ไป
มือกันนะครับ
ใส่ถุงมือนะคะ
จะสอนวิธีป้อนอาหาร
ค่ะ
เดี๋ยวน้องดูไซส์กันว่า
ยิ้มใส่ถุงมือ เราใส่ถุงมือกันก่อนนะคะ
นะครับ
หนูยิ้มหนูแย้มนะคะใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ก็จะแนะนำนะคะ วิธีการให้อาหารของน้องเป็นยังไงนะคะ ที่ต้องเอาอาหารนะคะ มาชั่งน้ำหนักก่อน เพื่อที่เวลาให้น้องกินเสร็จอาหารเหลือเท่าไหร่นะคะ เอากลับออกมาแล้วชั่ง แล้วก็บวกลบคูณหารอะไรไปนะคะ ก็จะรู้ว่าน้องทานไปเท่าไหร่ยังไง ถ้าทานน้อยป่วยหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้2 โลเหรอคะ2 โล 7นะคะ ค่ะ
ตัวละโลเหรอ
แต่โคอาล่ากินจริงๆอ่ะจะกินช่วงยอดช่วงใบที่อ่อนที่สุด
อ๋อจะกินช่วงแบบ
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ครับอย่างเงี้ย
ใบมันมีกลิ่นด้วยนะคะทุกคนกลิ่นแบบกลิ่นน้ำมันหอมระเหยอ่ะ
ยิ่งกลิ่น
หอมมากทุกคน
ลองขยำขยำดู
ดมดูดมดู
โอ้
โอ้
อะไรนะอะไรนะ
อืม
ที่อะไรนะที่เอาไว้เวลาคัดจมูกอะ
ใช่ใช่ กลิ่นแรงมากคือเหมือนเป็นวิกอะทุกคนวิกเวลาที่เราทาจมูกอะค่ะแก้คัดจมูกค่ะมีป้อนวิตามินด้วยนะคะ ทุกคนเป็นวิตามินของคนนะคะ แต่โคอาล่ากินได้นะคะ เป็นวิตามินรวมค่ะ วันหนึ่งเขาทานกี่มื้อคะ
ทาน2 มื้อครับเราให้ช่วงเช้าเวลา 9:30 กับบ่าย 3:30
อ๋อบ่าย 3:30ก็คือช่วงเวลานี้นะคะที่หนูยิ้มหนูแย้มมานะคะ
ทำไมต้องเป็นเวลานี้
เราบีบเวลาให้มานี่เข้ามา
เดี๋ยว
เหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะค
รอก่อนนะรอก่อนนะคะ
โคอาล่าตื่นพอดี
ะ
รู้ไงว่าจะได้กินอาหารแล้วเหยียบไปเลยค่อยๆเหยียบค่อยๆค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เหยียบก่อนนะคะฆ่าเชื้อก่อนนะคะทุกคน
เพื่อป้องกัน
เพื่อป้องกันบางครั้งเราเหยียบเชื้อโรคมานั่นไงพ่อบอมรอถ่ายอยู่ข้างนอกนะคะตอนนี้เราอยู่ข้างในนะทุกคนปกติเด็กๆเวลามาดูโคอาล่านะคะก็จะอยู่ข้างนอกเหมือนพ่อบอมอย่างนี้นะคะตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มเข้ามาข้างในเลยนะคะอุ้ยกำลังตื่นเลยน่ารักมาก
เชื้อโรค ต้องเอายอดตั้งขึ้น
ต้องเอายอดตั้ง
อ๋อต้องเอายอดตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวยอดลงพื้นปุ๊บ เป็นเชื้อโรค
อ๋อเราจะต้องไม่เอายอดนะคะโดนพื้นเพราะว่าอาจจะเป็นเชื้อโรคได้นะคะเดี๋ยวฟังพี่นะ หนูยิ้มเดินมานี่เลยนะหนูยิ้มเดินไปตามพี่เลยค่ะ หนูยิ้มเดินเลย
ใส่เข้ามา
ใส่อย่างนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวน้องโคอาล่าก็จะเดิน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 มากินตรงยอดเพราะโคอาล่าจะกินแต่ยอดนะคะอ๋อกินตรงยอดเลยนะคะหนูแย้มเดี๋ยวเตรียมหนูแย้มใส่เลย
ย้ำใส่
ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ
อีกตัวนั้นชื่อกระพวนครับอายุ9 ปี
กระพวนอุ้ยยิ้มแย้ม อีกตัวนึงกำลังจะเดินออกมายิ้มแย้มกระพวนชื่อกระพวนค่ะอายุ9 ปี9 ปีนี่คือแก่หรือยังคะ
ยังไม่แก่ครับ
กำลังเป็นวัยรุ่น จ้าเอ๋ น่ารักจังเลย
หนูแย้มหันมาเร็ว
หนูแย้มอยากถ่ายรูปไหมคะมากำลังกินใหญ่เลย โอ้ยกินแต่ยอดจริงหนูยิ้ม
พี่ทอมเห็นไหม
โอ้ยอย่างนั้นได้เลยเหรอคะไปเด็กๆอยากใกล้ชิดกับน้องโคอาล่ามาก ชื่อทอมเหรอคะ
ไม่ค่ะนี่พี่ทอม
อ๋อพี่ทอมเราจะนี่ชื่อ
น้องเวียงพิง
อะไรนะคะ
เวียงพิง
เวียงพิงอ๋อ
13 ปี
จะแก่หรือยังคะเนี่ย53เนี่ยค่ะ
ยังครับ
ยังเหรอคะ
เริ่ม
เฮ้ยน่ารักมากหนูยิ้มหนูแย้มอยากถ่ายรูปไหมมายิ้มมาแล้ว
ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันเลย
เออน่ารักไม่ต้อง
เวียงพิงจ๋า
ไม่ต้องกลัวนะ
เวียงพิงหันมานี่หน่อยลูก <laughs> เขากินด้วยกันได้ไหมคะเขาจะทะเลาะกันไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อเขาจะไม่ทะเลาะกันค่ะ
ทำไม
เพราะว่าเขาจะไม่สัตว์ที่ไม่ดุร้าย
ผสมพันธุ์กัน
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อโคอาล่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีหางนะคะ โอ้ย
เล็มยอดหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยใช้มือเลยอ่ะใช้มือเกี่ยวมาเลย ใช้มือเกี่ยวมาเลย
โคอาล่าจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถ
ดูสิ
กินใบยูคาลิปตัสได้สัตว์ตัวอื่นจะกินไม่ได้นะคะเพราะว่าในนี้มันเหมือนมีสารพิษอยู่
เนาะ เนาะมันจะมีแบบ
ในกระเพาะเขาเนี่ยจะมีต่อมในการแยกสารพิษอยู่
โอ้คือเป็นสัตว์ตัวเดียวเลยนะคะ ที่สามารถกินยูคาลิปตัสได้ เพราะมันมีน้ำมันเนาะค่ะ ชุ่มชื้นกับผิวกับขนอะไรของน้องนะคะ จะเป็นสัตว์แบบว่าที่กินยูคาลิปตัสได้อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าท้องของโคอาล่าค่ะ ก็จะมีแบบสามารถแบบต่อต้านพิษที่อยู่ในต้นยูคาลิปตัสได้
ลูกอยู่หรือเปล่า
มาต่อไปนะคะป้อนวิตามินยิ้มแย้มดูนะ
คือเราไม่เอาเข้าแบบตรงๆเพราะว่าฟันครับ
กระพุ้งแก้มว่ะ
กระพุ้งแก้มครับ
ไม่อยากกินแน่เลยวิตามิน
แต่เขาชอบครับ เนี่ยเอาเข้าข้างๆครับ
อ๋อเข้าด้านข้าง
เนาะ
หนูยิ้มได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวน้อง
หนูยิ้ม
ให้เบงพิงแล้วก็เดี๋ยวน้อง
หนูยิ้มให้แบงพิงก่อนนะ
ให้กระพวน ก็อย่าเพิ่งฉีดครับเดี๋ยว
ยิ้มพี่ฉีด
หนูยืนตรงนี้ไหม
เข้าปาก
ดูหนูยิ้มก่อน
เข้าปากแล้วค่อยฉีด ฉีดเลย
เอาดู
ฉีดเลยฉีดเลย
น้องชอบ
ชอบครับ
โอ้ยชอบจริงด้วยเลียเล็บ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 เลยอ่ะ
อ่ะอีกตัวหนึ่งให้
มัน เข้าฟองไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวกำลังป้อนยาให้น้องนะคะ
ค่อยๆบีบนะครับ
ค่อยๆบีบค่อยๆบีบ
อย่างนี้แหละค่อยๆบีบ
หมดหรือยัง
น้องกินหมดเลย
เฮ้ ยโหคือนั่งกินอ่ะนั่งนานก้นคือแบนอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะทุกคนอึของโคอาล่า เฮ้ยเหมือนอึกระต่ายเลยค่ะเล็ก
ใช่เหมือนจิ้งจก
ๆเหมือนอึ
จับได้แล้วครับจับได้เพราะเราใส่ถุงมือแล้ว
เออเหมือนอึกระต่ายเลยดูดิเล็กๆเหมือนอึจิ้งจก
ลองดูซิว่าหอมยูคาลิปตัสไหม
จับหน่อย
พยายามจับเหรอคะไม่เอาค่ะ เนี่ยลองจับ
โคอาล่ามันกินน้ำ
ไม่กินน้ำ
ไม่กิน
มีกลิ่นไหม
มีกลิ่นเหมือนใบยูคาลิปตัสเลย
โอ้โหมีกลิ่นใบเหมือนใบยูคาลิปตัสเลยป่ะ
บ๊ายบายก่อนสิ
หนูยิ้มหนูแย้มพร้อมยังคะ ป่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อีกตัวหนึงอยู่
บ๊ายบา ย
แม่ปุ๋ย
นี่ไงนี่ไง หนูแย้มนี่ไงตัวที่เราให้อาหารเมื่อกี้ค่ะตอนนี้แม่ปุ๋ยออกมาข้างนอกแล้วนะคะให้อาหารเสร็จก็ออกมาข้างนอกหนูยิ้มหนูแย้มมาดูน้องนะคะกินใหญ่เลยค่ะ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรคะอ๋อได้ค่ะตอนนั้นค่ะ
อันนี้ของโคอาล่าคนนี้ของคนเรา
นิ้วมือเหมือนเราเลยเหรอลายนิ้วมือ
โคอาล่ากับมนุษย์เราลายนิ้วมือเหมือนกันค่ะคล้ายๆกันเลย
โอ้ เนี่ยลายนิ้วมือเหมือนกันเลยค่ะคล้ายๆกันเลยค่ะดูดูเล็บ
แล้วเอาโคอาล่ามาเอาลายนิ้วมือโคอาล่ามาไว้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
กลม ก็เราก็สามารถแบบปั๊มมือของน้องได้เพราะน้องอ่ะไม่อันตรายอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ในกรงนี้ นี่ไงเราเข้าไปข้างในเมื่อกี้นะคะ กินใหญ่เลยไม่สนใจเลยดูสิ โอเคสนุกสนานมากๆเลยนะคะหนูแย้มสนุกไหมสำหรับใครนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาป้อนอาหาร โคอาล่าแพนกวินเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะคะเพจสวนสัตว์เชียงใหม่ได้เลยนะคะ ใช่ค่ะต้องจองคิวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหนูยิ้มกับหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย